คุณเคยสังเกตไหม คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกมีสิ่งหนึ่ง ที่เหมือนกันแทบทุกคน ไม่ใช่เงินทุนไม่ใช่เส้นสาย แต่คือการตื่นเช้า ใช่ครับ แค่ตื่นเช้าก็สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 3 เทคนิคง่ายๆ ที่คนธรรมดาทำได้ แต่กลับกลายเป็นสูตรลับที่คนรวยใช้สร้างความสำเร็จระดับมหาเศรษฐี ถ้าคุณอยากเป็นอีกคนที่เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า คลิปนี้คุณห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว นี่คือ 3 เทคนิค ยิ่งตื่นเช้ายิ่งรวย ที่คนประสบความสำเร็จทั่วโลกนิยมใช้กัน 1. ตื่นเช้าเพื่อเวลาทองแห่งความคิด ช่วงเวลาที่สมองโล่งที่สุดคือช่วงเช้า เพราะยังไม่มีข้อมูลมากระตุ้นหรือรบกวนมากนัก ใช้เวลานี้ทำ Morning Planning วางแผนเป้าหมายประจำวันหรือเขียน To Do List เหมาะสำหรับการคิดไอเดียใหม่ๆ หรือวางกลยุทธ์ระยะยาว คนรวยหลายคนใช้เวลานี้อ่านหนังสือ พัฒนาตัวเองหรือสะท้อนเป้าหมายชีวิต ตื่นเช้าเข้าสู่ช่วงเวลาทองของสมอง เวลาทองแห่งความคิด หมายถึงช่วงเวลาที่สมองปลอดโปร่ง มีพลังและพร้อมสำหรับการคิดเชิงลึก ซึ่งมักเกิดในช่วงเวลาเช้ามืดจนถึงประมาณ 8-9 โมงเช้า โดยเฉพาะหลังจากที่ร่างกายพักผ่อนอย่างเต็มที่ในเวลากลางคืนสมองจะเข้าสู่ภาวะที่มีสมาธิสูง ความคิดสร้างสรรค์พุ่งและพร้อมรับมือกับข้อมูลใหม่ ทำไมเช้าถึงเป็นช่วงเวลาคิดดีที่สุด สมองยังไม่ถูกรบกวน ยังไม่มีสิ่งเร้าจากโลกภายนอกเช่นข่าวสารโซเชียลมีเดียหรือภาระงาน ความคิดของคุณจะบริสุทธิ์ และชัดเจนที่สุด ฮอร์โมนสมองอยู่ในจุดสมดุล ระดับคอร์ติซอล ฮอร์โมนที่ช่วยให้เราตื่นตัว จะสูงขึ้นโดยธรรมชาติในตอนเช้า ทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงมีแรงขับเคลื่อน พร้อมใช้พลังความคิดเต็มที่ เข้าสู่ภาวะโฟกัสได้ง่าย ไม่มีเสียงรบกวนหรือสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจ คุณสามารถดิ่งลึกไปกับความคิดหรือไอเดียใหม่ๆได้เต็มที่ นักธุรกิจและนักคิดระดับโลกทำอะไรกันในเวลานี้ ใช้เวลาตอนเช้าวางแผนกลยุทธ์ ตื่นตี 4ทุกวันตอบอีเมล และวางแผนธุรกิจ ใช้เวลาตอนเช้าถามตัวเองว่าวันนี้จะทำอะไรให้คุ้มค่าที่สุด คุณสามารถใช้เวลาทองนี้ทำอะไรได้บ้าง วางแผนวัน ตั้งเป้าหมาย 3 อย่างที่สำคัญที่สุด เขียนบันทึก ถามตัวเองว่าเป้าหมายชีวิตเราคืออะไร ฝึกสมาธิสติ ช่วยให้จิตใจนิ่งและความคิดคมชัดยิ่งขึ้น คิดไอเดียใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัว เรียนรู้สิ่งใหม่ อ่านหนังสือพัฒนาทักษะหรือฟังพอดแคสต์ การตื่นเช้าไม่ใช่แค่ตื่นให้ไวกว่าใคร แต่คือการได้เวลาแห่งพลังที่เปลี่ยนแปลงอนาคตได้ด้วยสมองที่โล่ง ปลอดโปร่งและพร้อมจะสร้างแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณใช้เวลานี้ให้คุ้มค่า โอกาสรวยจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ 2. เริ่มต้นก่อนคนอื่นได้เปรียบในเกม ตื่นเช้าคุณมีเวลาเพิ่มขึ้นหลายชั่วโมงกว่าคนทั่วไป ทำให้คุณมีเวลาจัดการเรื่องสำคัญ โดยไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเร่งรีบทำงานตอนเช้า ไม่ต้องเผชิญรถติดหนักลดความเครียด สามารถตอบอีเมลโทรหาโอกาสทางธุรกิจ หรือแม้แต่ลงมือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก่อนใคร เริ่มก่อนหนึ่งก้าวชนะได้มากกว่าแค่เวลา การตื่นเช้า หรือเริ่มลงมือก่อน ไม่ได้แค่ช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นเท่านั้นแต่ยังช่วยให้คุณ เป็นผู้นำเกมแทนที่จะต้องวิ่งตามคนอื่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเริ่มก่อนจึงเป็นเหมือน อาวุธลับของคนที่อยากประสบความสำเร็จ ได้เวลาเงียบสงบมีสมาธิกับสิ่งสำคัญจริงๆ ในขณะที่คนอื่นยังนอนหลับหรือยังไม่เริ่มวัน คุณสามารถใช้เวลานี้โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด เช่นวางแผนวางกลยุทธ์หรือพัฒนาทักษะ ไม่มีอีเมล ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีสิ่งรบกวน คุณจึงโฟกัสได้ลึกกว่าช่วงเวลาอื่น โอกาสที่ดีที่สุดมักมากับคนที่พร้อมก่อน ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจการลงทุนหรือชีวิตส่วนตัว โอกาสมักมาถึงโดยไม่เตือนล่วงหน้า และคนที่พร้อมก่อนจะคว้าโอกาสนั้นได้ทันที ได้เปรียบเชิงจิตวิทยาพลังใจที่เหนือกว่า เมื่อคุณรู้ว่าคุณลงมือแล้ว ตั้งแต่เช้ามันจะสร้างความมั่นใจและพลังในตัวคุณทันที ขณะที่คนอื่นเริ่มวันแบบเร่งรีบเครียดหรือยังง่วงอยู่ คุณจะรู้สึกเหนือกว่ามีแรงขับเคลื่อนมีเป้าหมายชัดเจน ความเร็วคืออำนาจในการแข่งขัน ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วใคร เริ่มก่อนเรียนรู้ก่อนปรับตัวก่อน คุณจะมีโอกาสทดลองทำพลาดแก้ไข และพัฒนาได้ก่อนใคร ในระยะยาวนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณทิ้งห่างคู่แข่งอย่างมีชั้นเชิง ตื่นก่อนทำก่อนคิดก่อนคุมเกมได้ก่อน คนที่เริ่มก่อนไม่ใช่แค่เร็วกว่าแต่ยังพร้อมกว่าฉลาดกว่าและมั่นใจกว่า การได้เปรียบนี้สะสมไปเรื่อยๆทุกวัน จนในที่สุดคุณจะนำหน้าแบบทิ้งห่างโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะโชคแต่เพราะคุณลงมือก่อน 3. ตื่นเช้าเพื่อฝึกวินัยทรัพย์ การตื่นเช้าสม่ำเสมอคือการสร้างวินัยที่ชัดเจน วินัยนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว และเป็นคุณสมบัติของเศรษฐีแทบทุกคน การตื่นแต่เช้าช่วยให้คุณรักษารูปแบบการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ เช่นการออกกำลังกายการทานอาหารดี ฮ่าฮ่าพลังจากวินัยตอนเช้าจะส่งผลไปยังทุกมิติในชีวิตตั้งแต่การเงิน ความสัมพันธ์ไปจนถึงสุขภาพ วินัยคือสมบัติล้ำค่าที่คนรวยสร้างเองได้การมีเงินเยอะไม่ยากเท่ากับการเก็บเงินให้อยู่หรือสร้างคุณค่าระยะยาว และสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ทำได้คือวินัย โดยเฉพาะวินัยที่เริ่มตั้งแต่เช้า ตื่นเช้าฝึกสมองให้ชนะใจตัวเอง ตอนเช้าคือช่วงเวลาที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะลุกขึ้นหรือจะนอนต่อ การลุกขึ้นทันทีคือการฝึกให้สมองเอาชนะความขี้เกียจได้ตั้งแต่เริ่มวัน เมื่อทำซ้ำทุกวันจิตใจคุณจะเริ่มแข็งแกร่ง มีพลัง และควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น วินัยในตอนเช้าจุดเริ่มของการจัดการชีวิต คนที่ตื่นเช้าสม่ำเสมอมักเป็นคนที่วางแผนชีวิตได้ดี เช่น วางเป้าหมายรายวันควบคุมเวลาออกกำลังกายกินอาหารดี ฮ่าฮ่านิสัยเล็กๆเหล่านี้เมื่อสะสมกันเป็นปีๆจะกลายเป็นทรัพย์ ทั้งสุขภาพความมั่งคั่งและโอกาสในชีวิต วินัยความมั่นคงทางการเงิน คนมีวินัยมักรู้จักเก็บออมลงทุนและใช้เงินอย่างมีแผน การตื่นเช้าช่วยให้คุณมีเวลาตรวจสอบการเงินวางแผนรายรับรายจ่ายหรือศึกษาความรู้ทางการเงิน นี่คือสิ่งที่คนร่ำรวยส่วนใหญ่ทำ พวกเขาไม่ใช้ชีวิตตามอารมณ์แต่ใช้ชีวิตตามระบบวินัย ตื่นเช้าลงทุนกับตัวเองก่อนใคร ก่อนที่โลกภายนอกจะมาวุ่นวายกับคุณ คุณเลือกได้ว่าจะลงทุนเวลาไปกับการพัฒนาตัวเองการวางแผนหรือการสร้างคุณค่า เพราะคนที่ทำเพื่อตัวเอง ตั้งแต่เช้ามักจะเป็นคนที่ไม่ต้องทำเพื่อเอาตัวรอดตอนเย็น สรุป วินัยคือทรัพย์สินที่ไม่มีวันหมดค่า ตื่นเช้าคือวิธีง่ายที่สุดในการเริ่มฝึกวินัย ให้ชีวิตคุณมีโครงสร้างมีพลังและมีเป้าหมาย และเมื่อวินัยกลายเป็นนิสัย นิสัยจะสร้างผลลัพธ์และผลลัพธ์ที่ดีซ้ำๆก็คือ ความร่ำรวย การตื่นเช้าไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา แต่มันคือการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยพลังบวกวินัยและแผนการที่ชัดเจน และสิ่งเหล่านี้นี่แหละที่นำไปสู่ความร่ำรวยในแบบของคุณเอง